อาการเมื่อตัดแป้งมากเกินไป1นะคะเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรงเวลาออกกำลังกาย แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยไม่สดชื่นทั้งๆที่เรานอนพอ เดี๋ยวมาดูอาการที่ 2 สมาธิสั้นนะคะมึนหัว เวียนหัว ตาลาย อ่านไม่ค่อยออก ที่3นะคะ อารมณ์แปรปรวน ขาดความมั่นคงทางอารมณ์ อารมณ์แบบเราจะร้องไห้ง่ายๆ โดยแบบไม่มีเหตุผล บางรายอาจจะใจสั่น หลับยาก หลับไม่ลึก หลับหลับตื่นตื่น ตื่นก็จะไม่สดชื่น5ค่ะ อยากกินน้ำตาล อยากกินขนมนะคะ และเวลาหลุดกินก็จะกินเยอะกว่าปกติ6นะคะ กล้ามเนื้อหด ไม่มีแรงยกเวท แล้วก็ตัวจะแบบแฟบๆที่ 7 นะคะ มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย ไม่ในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติท้องอืดด้วย ถ้าเริ่มมีอาการทั้ง 7 ข้อนี้สันนิษฐานได้เลยว่าเราตัดแป้งมากเกินที่เรากังวลเรื่องแป้งนะคะ ว่าเราควรกินปริมาณในคอร์สที่คาร์โบไฮเดรตและมีแป้งให้ต่อมื้ออยู่แล้ว ซึ่งพลังงานต่อมื้อนะคะ อยู่ที่ 220 แคลหรือ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะคะ สามารถทักบ้านเขียวได้